กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช สถาบันการศึกษาทางไกล วัตถุประสงค์ของกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช 1. เพื่อสร้างเสริมให้นักศึกษาได้ฝึกทักษะการคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น และนำทักษะนี้ไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการทำกิจกรรมต่างๆ 2. เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม ทำให้เกิดความผูกพันในการเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ชุมชน และสังคมอย่างแน่นแฟ้น รวมทั้งมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบในชุมชนที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม 3. เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักศึกษา มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กำหนดให้นักศึกษาทุกระดับการศึกษา และทุกวิธีเรียน ต้องทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช ด้วยตนเอง หรือร่วมมือจัดทำเป็นกลุ่ม จำนวนไม่น้อยกว่า 200 ชั่วโมง โดยลงทะเบียนทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช ทุกภาคเรียน ตามประเภทของกิจกรรม ดังนี้
ประเภทที่ 1 กิจกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาตนเองและครอบครัวให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ประเภทที่ 2 กิจกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติ โดยประเภทที่ 1 เป็นกิจกรรมการพัฒนาทักษะชีวิตของตนเองและครอบครัว ในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การเข้ารับการอบรมในหลักสูตรต่างๆ การร่วมกิจกรรมวันพ่อวันแม่ เป็นต้น จำนวนไม่เกิน 100 ชั่วโมง ประเภทที่ 2 กิจกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติ เป็นกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อช่วยพัฒนาชุมชนและสังคมที่นักศึกษาเป็นสมาชิกอยู่ เช่น การเป็นอาสาสมัครในชุมชน การพัฒนาหมู่บ้าน การร่วมงานประเพณี เป็นต้น จำนวนไม่น้อยกว่า 100 ชั่วโมง การส่งคำร้องและเอกสารหลักฐานรายงานการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต มีกระบวนการดังนี้ 1. ครูที่ปรึกษาแนะนำนักศึกษา 2. นักศึกษาลงทะเบียนทำกพช 3. นักศึกษาเสนอโครงการกิจกรรมกพช 4. นักศึกษาทำกิจกรรมกพช 5. รายงานผลสำเร็จการทำกิจกรรมโครงการกพช 6. ส่งหลักฐานประกอบการรายงานผลการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช ขั้นตอนการทำกิจกรรมกพช ด้วยตนเองหรือรายกลุ่ม 1. เขียนโครงการรายละเอียดในการทำกพช 2. ยื่นแบบคำร้องพร้อมหลักฐานต่อสถาบันการศึกษาทางไกลได้ 3 ช่องทาง คือ 1. ด้วยตนเอง 2. ทางไปรษณีย์ และ 3 ทางออนไลน์ จากนั้นคณะกรรมการจะทำการประเมิน ถ้าผ่านถือว่าสำเร็จ ถ้าไม่ผ่านจะต้องทำการเขียนโครงการรายละเอียดในการทำกพช ใหม่ การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตมี 12 ด้านดังนี้ 1. กิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เช่น กิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ วันที่ 5 ธันวาคมในของทุกปี
2. กิจกรรมพัฒนาวิชาการ เช่น โครงการเรียนรู้กฎหมายในชีวิตประจำวัน 3. กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต เช่น โครงการเรียนรู้เพื่อพัฒนาวิชาการ หลักสูตรส่งเสริมการรู้เท่าทันสารสนเทศและดิจิทัล เฝ้าระวังและใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ในมิติวัฒนธรรม โดยการเรียนการสอนออนไลน์ระบบเปิด จุฬามุข
4. กิจกรรมเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การทำน้ำหมักชีวภาพ 5. กิจกรรมกีฬาและส่งเสริมสุขภาพ เช่น กีฬาประเพณี 6. กิจกรรมเพื่อพัฒนาความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่น วันวิทยาศาสตร์ 7. กิจกรรมเพื่อพัฒนาครอบครัวชุมชนสังคม เช่น โครงการบ้านนักอ่าน 8. กิจกรรมจิตอาสา เช่น บริจาคโลหิต 9. กิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ เช่น ซ่อมคอมพิวเตอร์และเครือข่ายเบื้องต้น 10. กิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ประเพณีไทย และกิจกรรมเกี่ยวกับการทำนุบำรุงศาสนา เช่น สืบสานประเพณีสงกรานต์ 11. กิจกรรมที่ส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เช่น กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย 12. กิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถพิเศษ เช่น กิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิต ทักษะด้านกีฬาประเภทต่างๆ แบบฟอร์มการทำโครงการกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต ลงทะเบียนทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช 1 จะต้องทำเรื่องขอลงทะเบียนทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเรียนผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกล และมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ แบบเสนอโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช 2 จะต้องทำเรื่องขอเสนอโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเรียนผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกล และมีข้อมูลดังต่อไปนี้ จะต้องทำการเขียนโครงการโดยมีชื่อโครงการ หลักการและเหตุผล วัตถุประสงค์ เป้าหมาย ขั้นตอนและแผนการปฏิบัติโครงการ สถานที่ดำเนินการ ระยะเวลาการดำเนินโครงการ ปัจจัยในการดำเนินโครงการ ผลที่คาดว่าจะได้รับ ผู้รับผิดชอบโครงการกรณีเสนอเป็นรายบุคคล ผู้รับผิดชอบโครงการกรณีเสนอเป็นรายกลุ่ม รายชื่อสมาชิกโครงการที่ปรึกษาโครงการ และลงชื่อประธานโครงการ แบบคำร้องขอส่งรายงานผลสำเร็จการทำโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช 3 โดยจะต้องเรียนผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกล โดยมีรายละเอียดดังนี้ ชื่อโครงการ ระยะเวลาที่ปฏิบัติงานตามกิจกรรมโครงการ สรุปผลการปฏิบัติโครงการ ภาพประกอบแสดงความก้าวหน้าและความสำเร็จของโครงการ เอกสารอ้างอิงและบรรณานุกรม พร้อมทั้งลงชื่อประธานโครงการ แบบรายงานและขอส่งเอกสารการประเมินตนเองในการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต จะต้องเรียนผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกล และแบบประเมินตนเองในการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หมายเหตุแบบรายงานทุกคนจะต้องทำการส่ง นักศึกษาสามารถถ่ายแบบฟอร์มต่างๆ จากคู่มือกพช ที่ส่งให้นักศึกษาทุกคน และสามารถขอไฟล์ได้จากครูที่ปรึกษาประจำกลุ่มของตนเอง นักศึกษาเรียนทางไกลสามารถส่งคำร้องและเอกสารหลักฐานการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช ได้ 3 ช่องทางดังนี้ 1. ส่งคำร้องและเอกสารหลักฐานแนบด้วยตนเอง ที่สถาบันการศึกษาทางไกล 2. ส่งคำร้องและเอกสารหลักฐานแนบทางไปรษณีย์ ดาวน์โหลดคำร้องได้ที่เว็บไซต์ www.dei.ac.th กรอกข้อมูลในคำร้องให้ครบถ้วน พร้อมจัดส่งเอกสารหลักฐานถึงสถาบันทางไกล 3. ส่งคำร้องและเอกสารหลักฐานประกอบรายงานผลการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตทางออนไลน์ โดยผ่านครูที่ปรึกษา